ครับผม สวัสดีครับ พี่น้อง FC นกเขาใหญ่สายต่อดิน โอ้ ผมมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันพุธที่ 5 เมษายนครับ หลังจากถืกบล็อกเฟซไปเดือนกว่าๆ ครับ บ่ได้มาโพสต์มานี่ บ่ได้มารีวิวเรื่องชานเลย ถืกบล็อกเฟซครับ เล่นได้อยู่แต่ว่าโพสต์บ่ได้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาส่งงานชานหวายเทียมครับ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็สิบัดนี้ก็สิเป็นหลังเมษาเด้อครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สั่งไว้ก็ขอเลื่อนไปส่งหลังเมษาเลย เพราะว่าหลังจากอาทิตย์นี้แล้วผมก็สิติดภารกิจนั่นนี่แน่ เป็นเทศกาลพร้อมแล้วครับ สิส่งให้เวลาหลังเมษาเลยบัดนี้ สำหรับอาจารย์ใดท่านใดที่สั่งไว้ อันนี้ก็สิมาอัปเดตเที่ยวแล้วครับพี่น้อง ไอ้ชานหวายเทียมสายวิ่งครับ นี่สายวิ่ง อันนี้เป็นส่งไปทางอาจารย์ทางกาฬสินธุ์ครับ เพิ่นสิกลับมาบ้านเทศกาลสงกรานต์นี่แหละ เพิ่นว่านกลูกนกอยู่บ้านกำลังสิขึ้นว่าซั่น สามโตสี่โตนี่แหละว่าซั่น เฮ็ดชานให้ผมแน่ครับ อาจารย์ว่าซั่น เฮ็ดแล้วก็ส่งไปไว้ถ่าอยู่ผมอยู่บ้านเลยว่าซั่น เทศกาลเดี๋ยวผมสงกรานต์ผมมา ผมสิจับลูกนกขึ้นไว้ว่าซั่น ก็ใส่ เพราะว่าสิใส่ลูกนก ใส่นกฝึก ใส่นกต่อได้หมดแล้วครับ แต่ว่าสำหรับใบใหญ่ๆ กว้างๆ นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่มักขนาดใหญ่ๆ กว้างๆ แบบนี้ ลูกนกย่างสบายครับ เป็นนกย่างสบาย มันกว้างครับ พื้นที่หลาย พื้นที่การเดินการอันนี้หลาย น้ำหนักก็บ่ได้ถือว่าหนักเกินไปครับ พอดี พอดี บ่ได้ถือว่าหนักแฮง ไม้พวกนี้ก็เป็นไม้ เป็นแก่นไม้กระเดานะครับ นี่เป็นแก่นไม้กระเดา ไม้เนื้อแข็งครับ รับประกันการใช้งาน ตะขอเป็นตะขอสแตนเลส สำหรับตัวนี้รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับ นี่ ตัวหัวมันนี่ เอาไปมันแตกหักเสียหาย ทักมาหาผมเลยครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดตัวใหม่ส่งไปให้เลย บ่มีปัญหา สำหรับตัวตะขอแขวนมันเนาะ ตัวใหม่นี่แหละ สำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ สั่งจองไว้ก่อนได้ครับ หลังปีใหม่ผม เอ้ย หลังสงกรานต์ผมก็สิได้เฮ็ดให้ ส่งให้คือเก่าแหละครับ เพราะว่านี่มันก็วันที่ 5 ที่ 6 แล้วนะครับเนาะ ที่ 5 แล้ว มันก็สิจ่อเทศกาลสงกรานต์แล้ว ผมก็สิได้ติดภารกิจอาทิตย์หน้าก็สิบ่ได้เฮ็ด เพราะผมเก็บเครื่องมือเก็บหยังแล้วล่ะ ใส่กล่องใส่หยังแล้วล่ะ เทศกาลครับ หยุดคือกันผมก็ได้ สำหรับราคาชานสายวิ่งนะครับ แบบนี้ สายวิ่งแบบนี้ราคาสิอยู่ 1,100 รวมส่งครับ สำหรับแบบสานแบบนั้น 1,300 รวมส่ง ขนาดส่ำกันครับ มีกระด้งฮอง มีถาดฮองขี้นกให้พร้อมนะครับ มี เดี๋ยวผมจะใส่ถาดรองขี้นกให้พร้อมนะครับนี่ อันนี้คือว่าท่านได้ใส่ถาดรองให้ สำหรับถาดรองขี้นก แถมให้เรียบร้อยครับ แถมให้เรียบร้อย สำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยครับ ชานเลี้ยงนกเขาใหญ่ สายต่อดิน สำหรับงานหวายแท้ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าหวายผมมีบ่หลาย ผมก็เลยบ่ได้รับดอกครับ งานหวายแท้ช่วงนี้ เดี๋ยวหวายเข้ามาดีๆ ก่อน ผมจะได้บอกพี่บอกน้อง ผมจะโพสต์ลงหน้าเฟซอีกเทื่อนึงครับ สำหรับงานหวายแท้ ช่วงนี้เอาเป็นหวายเทียมไปซะก่อน สำหรับอาจารย์ท่านใดก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ มื้อนี้ก็ฝากชานไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่ๆ เรื่อยๆ อาจจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่งอีกรอบนึง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับผม